วันนี้ก็พามาดูหมากระดับ GM เหมือนเดิมนะกับ GM วโรจน์นะครับหรืออาจารย์บอลนะการเล่นของเขาเนี่ยถูกเล่นเอาไว้ในเว็บไซต์ playok ที่ผมต้องเอาคลิปนี้เอาเกมเนี่ยให้ดูเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้แนวทางที่เจอกับม้าซ้ายนะครับโดยใช้ม้าเทียมเบี้ยคู่กลางหลายคนเนี่ยครับหลายเซียนเนี่ยไม่เคยสอนนะจริงๆเขาก็ไม่ได้สอนแหละแต่ว่าผมไปดูเกมมาแล้วไงว่าเฮ้ยไอจุดเนี้ยน่าสนใจนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับในเกมนี้ครับเป็นการพบกันระหว่าง The Fat นะครับก็คืออาจารย์บอลนะบวกกับ Locket Get อะไรสักอย่างนะอันนี้ก็เป็นมือระดับ หนึ่งพันหกร้อย นะส่วนอาจารย์บอลก็เป็นมือระดับ หนึ่งพันแปดร้อย นะในเกมนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นเกมที่ก็ชุลมุนอยู่เหมือนกันนะอาจารย์บอลเนี่ยเขาเป็นหมากฝ่ายสีแดงนะ ในเกมจริงนะครับในตาเดินแรกเนี่ยสีขาวเนี่ยก็ขอเปิดเบี้ยขึ้นมาก่อนก็บอกไปเลยอ่ะฉันอยากจะเป็นม้าโยงซ้ายนะรับได้หรือเปล่าอาจารย์บอลก็เดินเม็ดมาฮะฝ่ายม้าซ้ายเนี่ยก็เดินม้าขึ้นมาเลยนะโดยปกติแล้วรูปทรงการเปิดของม้าโยงซ้ายเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาก็จะไม่อ้อม อ้อมค้อมรอมชอมอะไรมากก็เปิดม้าโยงซ้ายมานะ สีแดงก็เปิดเบี้ยมาครับเป็นเบี้ยหน้าเม็ดหมากฝ่ายม้าซ้ายก็เปิดเบี้ยมาเป็นเบี้ยคู่ครับและอาจารย์บอลเนี่ยก็เดินเม็ดขึ้นมาก็กะมาแบบตั้งลงตั้งรับเลยนะสีขาวก็แบบเปิดเต็มที่เลยครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเปิดหมากนะถ้าเกิดเราเปิดดีๆนะม้าซ้ายเนี่ยอาจจะเล่นยากก็ได้นะเวลาแบบเราทิ่มค่อมทิ่มชนอะไรเงี้ยแต่คืออาจารย์บอลเขา free world open เลยอยากเดินม้าซ้ายเดินไปครับผมก็จะเดินของผมแบบนี้นะ อันนี้ก็เดินเป็นเปิดม้าซ้ายสามเบี้ยมาครับและนี่ก็คือคอนเทนต์ของคลิปนี้แต่ว่าว้าวเราเจอกับม้ายงซ้ายสามเบี้ยเราจะมีวิธีการเดินยังไงให้เป็นต่อมาดูกันดีกว่าครับทางด้านของอาจารย์บอลเนี่ยครับกินเบี้ยเข้ามาเลยโดยไม่ได้สนหน้าอินหน้าพรมเลยนะตำแหน่งเนี้ยมันเป็นการแบบถามนะถามกันเว้ากันซื่อๆเลยว่าพี่ผมกินมาแบบเนี้ยพี่จะเอาโคนกินหรือเปล่าถ้าเกิดพี่เอาโคนกินมันอาจจะเป็นแบบการเดินแทงไล่โคนแล้วก็อาจจะตีเบี้ยขึ้นมาอันนี้ลักษณะนี้นะอันนี้ที่ผมเดาๆนะแต่ในเกมจริงเนี่ยโดยใครส่วนมากก็ต้องการเดินเบี้ยขึ้นมาทั้งนั้นนะเพราะเหตุผลที่ว่าฐานเบี้ยที่ดีเนี่ยมันจะสามารถส่งให้เป็นเบี้ยเบี้ยสูงที่แข็งแรงได้นะโดยอาจารย์บอลบอกเอ้ยอยากได้เบี้ยสูงเหรออ่ะถ้าอยากได้เนี่ยจัดให้เลยฮะแทงเบี้ยเข้ามาก็กะว่าจะมากินตัวกลางไหมตัวกลางตรงนี้มีปัญหาก็เลยต้องแทงสูงขึ้นมาครับทางด้านของอาจารย์บอลเนี่ยก็ เดินม้ามาในตำแหน่งนี้นะก็คือเดินเป็นม้าเทียมนะสีขาวก็เดินโคนขึ้นมาครับแต่คุณเห็นอะไรไหมเห็นอะไรที่มันเริ่มชัดเจนหรือยังนะความชัดเจนอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย เม็ดเนี่ยครับเริ่มลอยเข้ามาครับด้วยความที่เขาเอาเบี้ยกินเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวที่เบรกเม็ดนะในโลกใบนี้มันเป็นเหมือนสัจธรรมนะหมากรุกก็เหมือนกันนะมันไม่มีอะไรที่ดีแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่แย่เสมอไปเหรียญมีสองด้านนะแม้คุณจะโดนเบี้ยสูงที่มันสตรองนะมันบดบังม้าบดบังนู่นนี่นั่นในชีวิตคุณเนี่ยแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังมีทางเล็กๆแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เนี่ยที่สามารถ เอามาเล่นได้นะก็คือมีเม็ดมาเล่นนะแต่ต้องดูครับว่าเม็ดตัวนี้มันจะแสบแค่ไหนนะ เม็ดสีขาวก็ขึ้นมาครับโดยอาจารย์บอลนะครับในเกมนี้เขาก็เปิดม้าขึ้นมายืนตำแหน่งนี้ครับก็ถือเป็นไอเดียเดินที่ค่อนข้างชัดเจนดีครับต้องบอกก่อนนะครับว่าไอเดียการเดินม้าเทียมแบบนี้มีประยุกต์เอาไว้ในคอร์สเรียนม้าขวาสู้กับม้าซ้ายด้วยนะถ้าหลายคนที่สนใจก็สามารถไปดูกันได้นะแต่ตำแหน่งเนี้ยครับต้องบอกก่อนนะว่า มันเป็นตำแหน่งที่แรงจริงนะพอไปเปิดเบี้ยมาตำแหน่งเนี้ยมันหมายความว่าถ้ากินออกด้านนอกเนี่ยสิ่งที่สีขาวทำมามันเสียหายไปหมดเลยนะไม่ว่าคุณจะได้เบี้ยสูงเบี้ยสูงเนี่ยถ้าฐานเบี้ยตัวนี้มันตายเบี้ยสูงคุณจะต้องกินออกด้านนอกพอไปกินออกด้านนอกเนี่ยสีแดงเขาจะคุม center หมดเลยนะ หมากฝ่ายสีขาวก็โอ้โหพี่ถ้าผมทำมาขนาดนี้แล้วพี่มาเล่นแบบนี้กับผมมันก็คงไม่ใช่เดินโคมมาผูกก่อนครับแต่หมากฝ่ายสีขาวสีแดงอาจารย์บอลเนี่ยนี่ครับ เดินม้าแบบไร้ความปราณีเดินแบบไร้ความเยื่อใยใดๆทั้งนั้นนะหมากฝ่ายสีขาวก็เห็นแล้วว่าเบี้ยสูงตัวเองเนี่ยมันคงมีชีวิตได้อีกไม่นานก็เลยกินหงายไปครับหมากฝ่ายสีแดงก็ใช้โคนกินตอบนะพอไปใช้โคนกินตอบตำแหน่งนี้ครับเห็นไหมฮะตรงนี้มีปัญหาแล้ว มันเริ่มเป็นจุดอ่อนแล้วฮะสีขาวก็กินนะพอสีขาวกินเนี่ยสีแดงก็ได้เอาเบี้ยกินเข้ามาเห็นไหมสิ่งที่สีขาวทำมานะเบี้ยสูงเบี้ยสูงของม้าโยงซ้ายมันพังทลายหายไปหมดเลยครับ หมากฝ่ายสีขาวเดินขุนนะสีแดงก็เดินขุนบ้างก็ไม่ได้มีอะไรนะต่างฝ่ายต่างเดินขุนนะ ตำแหน่งนี้ก็เอาเรือมากดครับทางด้านของอาจารย์บอลเนี่ยก็เดินโคนขึ้นมาครับตำแหน่งนี้จะเห็นอะไรไหมครับว่าการที่เดินลักษณะเนี่ยเห็นอะไรฟรีๆหรือเปล่า หมากฝ่ายสีขาวเขาเล็งแล้วว่าเอ๊ะถ้าเราเอาม้ากินเบี้ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ครับมันไม่เกิดอะไรขึ้นทั้งนั้นนะใครก็จะบ้าเอาโคนกินมานะ ใช้ม้ากินต่อครับง่ายๆอย่างนี้เลย <laughs> สิ่งที่ผมจะแสดงให้ดูในเกมนี้เป็นการเดินนะไอเดียการวนเฉยๆนะไอพวกแบบว่าตำแหน่งหมากการ blunder อะไรเนี่ยอันนี้ให้ดูเป็นเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นช็อตเด็ดนะ นี่ก็เดินโคนมานะครับตำแหน่งนี้เนี่ย สีแดงก็เดินเรือมาครับพอไปเดินเรือเนี่ยก็เหมือนว่าจะโดนเปิดรุกใช่ไหมก็เลยทำการถอยขุนพอไปถอยขุนเสร็จก็กินนะ กินเสร็จก็ใช้โคนกินใช่ไหมตำแหน่งนี้ครับสีขาวเนี่ยพอเอาโคนกินเสร็จสีแดงก็เอาเรือกินนะกินแลกกันไปนะ ตรงนี้ก็ใช้ม้ากินนะโดยสีขาวก็ไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วคือ ผมว่าสีขาวก็คงแบบขี้เกียจสู้ละโคนกินนะเจอถอยม้ากินก็คือแบบยอมแพ้ไปเลยนะเหตุผลที่ยอมแพ้ก็คือผมว่าเขาเขาคงแบบเขาคงไม่ไหวที่จะเดินแล้วไม่รู้ไปเดินยังไงดีนะในในเกมนี้ที่แบบว่าจะสามารถไปต่อได้แต่สรุปของไอเดียของคลิปเนี้ยที่ผมอยากจะสื่อให้ก็คือว่าการเดินรูปหมากเนี่ยบางครั้งเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ครับจะเห็นได้ว่าการรับมือม้ายงซ้ายในรูปแบบนี้คือไม่ได้ใช้อะไรมากครับใช้แค่ทางเม็ดนะพอเราได้ทางเม็ดเสร็จเนี่ยเราวนม้าขึ้นมาครับพอไปวนม้าขึ้นมาเสร็จเนี่ยพยายามเอาม้าขึ้นมาตำแหน่งนี้นะด้วยความที่ว่า หมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเขาอาจจะผิดพลาดนะก็เลยเจออาจารย์บอลเนี่ยเปิดเบี้ยตัวนี้เข้ามานะแล้วก็เอาม้าเนี่ยยกเข้ามาอีกนะโดยสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ทำมามันก็เลยสูญหายมาลายหายสิ้นเลยนะนี่คือตำแหน่งสำคัญนะนี่คือช็อตที่ผมว่าเป็นช็อตเด็ดของวันนี้แล้วทุกท่านเนี่ยควรจะศึกษาไว้นะในบางครั้งเนี่ยเวลาเจอม้ายงซ้ายที่เขาปูสามเบี้ยเนี่ยเราสามารถแก้ด้วยวิธีการนี้ได้นะก็คือเดินเม็ดแล้วก็เดินม้าขึ้นมา ขึ้นมายืนลักษณะนี้เปิดเบี้ยมา เปิดม้ามาก็ชนะกันแบบง่ายๆนิ่มๆเลยครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะอยากที่จะเป็นนักหมากรุกไทยที่เปิดหมากดีๆเปิดหมากคมๆเปิดหมากสวยๆเนี่ยผมแนะนำนี้เลยครับคอร์สเรียนหมากรุกไทยนะเรียนกับอาจารย์บอลสิบชั่วโมงครับก็สามารถดูย้อนหลังได้นะตอนนี้ครับก็คือโปรโมชั่นนะจาก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะลดเหลือลด หนึ่งพัน เลยสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจริงๆมันไม่ใช่สิบชั่วโมงด้วยที่สอนไปแล้วมันประมาณสิบห้าชั่วโมงด้วยซ้ำนะก็ลองไปหารกันดูว่าชั่วโมงเท่าไหร่แล้วแล้วคุณได้เรียนกับสุดยอดเซียนด้วยอันนี้เป็นคอร์สเรียนที่เป็นคลิปนะครับก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะถึงรายละเอียดนะหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถทักมาถามผมได้โดยตรงที่ ไลน์ แอดหมากรุกไทยตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆในคลิปนี้ผมก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน ให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งครับผม